โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในเกม heroes of newerth หรือว่าเกม HoN เองวันนี้เราก็จะมาอธิบายการ rework ของไอเทมยอดนิยมอย่าง Grimoire of Power ที่เมื่อก่อนนั้น เคยเป็นไอเทมที่ไม่ว่าตัวอะไรก็ออกได้ carry support solo ออกได้ทุกตัวในเกมอ่ะก็ว่าได้ ยังไงก็มีประโยชน์เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้มันได้ทำการปรับลงแล้วเหลือเป็นเพียงไอเทมขยะขยะผมมองว่างั้นนะ ในความเป็นผมเป็นไอเทมขยะกว่าเมื่อก่อนมาก หลังจากเมื่อก่อนเนี้ยให้เต็ม100ผมให้100ตอนนี้ผมให้เหลือ5พอ <laughs> โอเคมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสำหรับการปรับนะครับ ไอเทมที่ใช้ออกเหมือนเดิมเดะเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย ทุกอย่างใช้เหมือนเดิมหมด แต่ว่าสิ่งที่ปรับคือเอฟเฟกของมัน คือตอนนี้มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนตรงที่ว่าเมื่อผมตีอีกฝ่ายปุ๊บมันจะติด
Simply amazing
damage over time หรือว่า damage dot
what can be learned by paying attention.
ให้อีกฝ่ายเจ็บตัวไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ได้การฟาร์มได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้ว เป็นการที่ว่า เวลาเราใช้ skill ใดๆผมลองใช้นะปุ๊บยิงไปปับตอนนี้แหละมันจะมีชาร์จ
Indubitably.
grimoire อยู่สำหรับชาร์จนี้นะครับก็จะเพิ่มโบนัสความเสียหาย 35% จากจำนวน mana ที่ใช้ skill หรือไอเทมในการใช้ในการโจมตีครั้งต่อไป ตอนนี้ผมตีผมใช้ไป610 35% ของ110คือเท่าไหร่ ลองคิดดูประมาณสัก200เดี๋ยวลองผม ตีไปปุ๊บ
It's a matter
ปักมันก็จะเอา damage ต้นของเราไปบวกกับ damage ที่เป็นโบนัสขึ้นมาจากกริมมอร์ครับผมก็ประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถกดใช้ได้นะเป็นเอฟเฟกของมันต้องมานั่งกดใช้อีก ที่เมื่อก่อนคือบวก 15% ทุกอย่างโจมตีปกติใช้เวทใช้อะไร การโจมตีของเราจะบวกไป 15% แต่ว่าตอนนี้ปรับเป็นบวกแค่ 20% และเป็นเวทเท่านั้น
Go on.
แล้วเป็นเวทเท่านั้นด้วยไงแล้วมันกากมากมันไม่คุ้มมากอะผมมองว่านะต้องมานั่งกดต้องมานั่งกังวลแถมเป็นเวทอีก ตัว carry ที่ออกมาฟาร์มเร็วๆหมดสิทธิ์ออกแล้ว <laughs> ออกมาได้นะแต่ไม่เหมือนเดิมเรากลับไปได้นะแต่ไม่ใช่ในฐานะเดิม <laughs> อารมณ์ประมาณนี้เลยครับสำหรับ Grimoire คือเป็นไอเทมขยะไปจากไอเทมเทพเจ้าอ่ะ ลองคิดภาพดูด็อกเตอร์ใช่ไหมเมื่อก่อนออกมาตีโหเพิ่ม regen เลือดเพิ่ม damage อะไรเยอะแยะโจมตีบวก 15% แรงขึ้นแต่เดี๋ยวนี้คือกดใช้ไปทำให้ skill 1แรงขึ้นแล้วก็ skill 3แรงขึ้น 20% ก็จาก200ก็เป็น240เพิ่มมา40เพื่อ ulti ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเท่าไหร่เลย <laughs> และที่สำคัญคือมันใช้กับ ulti ไม่ได้ด้วยไอเนี่ยไอความเสียหายตรงนี้คือ สมมติเราพุ่งไป mana 2,000ใช่ป่ะเราต้องได้รับ damage เพิ่มมา700แต่มันไม่เพิ่มไงมันไม่นับรวม ulti เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบกันว่าถ้าสมมติว่าผมใช้
The mind is a road map,
skill ทับเยอะมันจะนับอันไหน นะผมลองยิงไปปึ้งตอนนี้
except
damage เราก็เป็นประมาณ390ที่ผมตีไปแล้วผมลองใช้
death.
skill 2ทับไปปึ๊บ
I will get the
ดูด mana ใช้10มันก็น่าจะเพิ่มสักประมาณ 3.5 ลองตีนะน่า damage น่าประมาณ160กว่าๆ170 ปึ๊บไป
Go on, resist.
166ก็อย่างที่เห็นครับผม แล้วเราต้องมานั่งกะด้วยว่าเราใช้
Plenty of
skill นั้นไปหรือยังอะไรเงี้ยผมว่าผมจะยิง
precise.
ผมต้องจัดลำดับ skill ใหม่อ่ะผมต้อง stun ปุ๊บ Hex ตีปุ๊บยิงปุ๊บตีเนี่ยต้องทำอย่างเงี้ยเพื่อได้ความคุ้มค่าแล้วมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญขึ้นมามากอ่ะ <laughs> ก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อย่าออกเลยเชื่อผม ผมยังหาตัวที่ออกแล้วคุ้มไม่ได้เลยสำหรับไอเทมชิ้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ skill แรงแค่ไหนก็ออกแล้วไม่คุ้มอย่างอุกกี้ที่ skill รัวๆผมก็มองว่าไม่คุ้มนะเพราะมันต้องไปตีเขาด้วยถึงจะเพิ่ม damage แล้วกดใช้ cooldown 60 วิอยู่ได้แค่ 6 วิเอาตรงๆ cooldown มัน 54 วิคือเยอะมากแล้วบวกให้ 20% แค่เวท อย่าไปออกเลยไม่คุ้มก็
Indubitably.
<laughs> ตามนี้แล้วผมจากไอเทมเทพเจ้าเป็นไอเทมขยะเลยแล้วผมเดา ว่า
Think about it.
น่าจะมีการปรับ อีกรอบหนึ่งนะไม่มีคนออกแน่นอนไม่มีคนออกแต่อาจจะมีแหละมั้ง <laughs> โอเคผมก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวไอเทม Grimoire of Power ในวันนี้นะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบจริงๆ ก็ไปละไปจ้าไปจ้าบ๊ายบาย ลาก่อนครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย